Radio contact with the outside.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ครับจะมารีวิวกิจกรรมดวงดาวหรรษาที่ปลดมาจากเลเวล 70 เนาะหลังจากที่เรามีการปลดเลเวล 70 จะมีกิจกรรมตัวนี้เข้ามาบอกเลยว่ามันจะคุ้มเหมือนตัวเดิมไหมอันนี้เราก็มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะดวงดาวหรรษาเป็นกิจกรรมตัวนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมเติมแพ็คอะไรพวกนี้เนาะสามารถเติมเกมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะครับทางร้านเปิดมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับโดยเจ้าตัวแพ็คต่างๆเนี่ยจะไม่มีแพ็ครายวันเนาะจะเป็นการซื้อแล้วแบบเงินขยับไปขยับไปเรื่อยๆมันก็จะมีแพ็คจำกัดของมันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่า gift set นะครับผมประจำวันอะไรอย่างนี้แสดงว่ามันสามารถซื้อได้แค่รอบเดียวครับและตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณกี่ดาวก็ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าซื้อสักหน่อยแล้วกันนะเอาสักแบบ 3,000 หรอ 38หรอเอาไว้หมดตูดครับ <laughs> ผมคงมีแค่นี้นะผมคงไม่ได้เติมเยอะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นผมสุ่มแบบเบิ่มๆนะในกิจกรรมตัวนี้ก็พลาดไปแล้วนะ <laughs> ผมสุ่มได้แค่44อันนี้แหละมาดูสุ่มแค่44เนี่ยผมจะยังดวงดีกับกิจกรรมนี้อยู่ไหมนะเอาละกดไปที่1อันครับปึ๊บ2อันครับ3อัน4อันไปแล้วสมุนไพรอยู่5อัน6 7 8 9 10 11โอ้โหกิจกรรมละลายเพชรจริงๆ12 13 14 15 16 17 18 19 20ผ่านมาเกือบครึ่งทางครับยังไม่มีอะไรอ่ะปลด ได้อันนี้ อะไรนะไอตั๋วมา1โอ้โหกะมาดักละลายเพชรจริงๆนะกิจกรรมตัวนี้โอเคกระดูกส่วนขามาครับ1อันปุ๊บ อันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ เฮ้ยไม่ออกของดีๆเลยเหรอ5ดาวอ่ะไอ5ดาวอ่ะไม่ออกโอ้ได้ส่วนแขนมา ได้ส่วนแขนกับส่วนขาครับออกได้ไหมปิดฉากสวยๆโอ้โหหลังๆเริ่มออกแล้วแต่ หมดตูดครับผมสรุปว่ากิจกรรมนี้เนี่ยโคตรเกลือเลยนะไม่รู้ว่าใครเปิดแล้วได้ลงดีบ้างแต่ผมเปิดคือกากมากเลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้แม่เกิดมาเพื่อดักเราเลเวล70จริงๆครับมีอะไรให้ไหมไม่มีนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรเลยเฮ้ยแลกตัวนี้ได้ครับ แลกได้ตั้ง14อันก็ถือว่าโอเคอยู่นะเฮ้ยอันนี้จำกัดอยู่ที่100ก็ถือว่าดีสำหรับใครที่จะเอาไปอัพกระเป๋าแล้วก็จะมีกระดูกส่วนหัว80ใช่ไหมตอนนี้ผมมีอยู่44ก็อาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็เรื่องตั๋วเรื่องกระดูกวิญญาณอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมตัวเก่าเนี่ยมันจะมีแบบว่าสุ่มครบตามกำหนดใช่ไหมเราก็มารับตรงนี้เราก็สามารถสุ่มต่อได้อีกเนาะมันก็จะช่วยประหยัดเรื่องการันตีอะไรต่างๆแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยแล้วก็เปิดมาเนี่ย ได้กระดูกมา3ชิ้นในราคา 3,000 ถือว่าโอเคไหมมันก็คุ้มทุนครับนะไม่ถือว่ากากอะไรมากมายเนาะมันก็คุ้มทุนนั่นแหละเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็
ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง